ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมจะมาบอกประสิทธิภาพของเตา F16A นะครับ คิดเบิ่งดิเพื่อนๆ มื้อนี้ฝนตก ถ่านเปียกๆ นะครับ ผมนึ่งข้าวครับเนี่ย ผมเลยมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ ว่าประสิทธิภาพของเขาดีขนาดใดครับ เศษถ่านแบบนี้นะครับ ขนาดเปียกๆ นะครับ เวลาถ่านไฟมันติดแล้ว เราก็เอาใส่เข้าไปได้ครับ เพราะว่าหยัง พัดลมมันซ่อยตลอดนะครับ บ่มีดับนะครับ แล้วก็เศษถ่านแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ ใช้ได้ครับ น้อยๆ แน่ๆ แบบนี้ เปียกๆ ก็ยังติดไฟนะครับ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าแรงลมนะครับ ลมเขาเป็นตัวซ่อยให้ถ่านน่ะติด แล้วก็เป็นเปลวไฟให้แฮงขึ้นนะครับ เพื่อนๆ เป็นตาน่าเฮ็ดใช้อยู่ครับ เพราะว่าพัดลมเฮามันโตน้อยแม่นบ่ล่ะครับ มันประหยัดดีนะครับ มันบ่ได้เสียหายหยังหลายนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำ ใช้ดีอีหลีครับนี่ ผมก็เลยยอมรับเลยว่า F16A นั่นนะครับนี่ ที่ว่าใช้เศษถ่านนะครับ เพื่อนๆ ดีๆ ครับ มื้อนี้ผมถ่านมันเบิด มันเปียกเบิด บ่แม่นมันเบิดหรอก มันเปียก ผมไปกอบเอากับอันอยู่นำพื้นเปียกๆ ผมก็เลยลองเอามาใส่เบิ่ง มันดี ผมก็เลยลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ประสิทธิภาพเขาครับ นะครับ ดีๆ ครับนี่ ผมยอมรับเลยนะครับ สำพ่อให้พากันเฮ็ดประดิษฐ์ ลองเฮ็ดประดิษฐ์ใช้กันนะครับ เตา F16A รุ่นนี้นะครับ นะครับ เนี่ย เราเพื่อนๆ ลองเฮ็ดนำแบบผมนะครับ เอาถ่าน เศษถ่าน เศษหยังมาใส่เบิ่ง เราเอาไปใช้ในครัวเรือนเฮานะครับ นะ เฮาสิได้แก๊สดีๆ ใช้เองนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกสิ่งดีๆ นะครับ ว่ามันสุดยอดแท้ๆ นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ